สวัสดีครับพบกับผมบุ๊กณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Go Green University ครับช่วงเวลาดีๆของการเรียนรู้วิธีประหยัดพลังงานเพื่อโลกสวยของเราครับในทุกวันนี้นะครับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของคนเราเนี่ยทำให้เกิดปัญหาขยะเพิ่มสูงขึ้นจนน่าตกใจซึ่งปัญหาเหล่านั้นเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายทั้งปัญหาขยะล้นเมืองการสูญเสียทรัพยากรและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์คงจะดีไม่น้อยนะครับถ้าหากวันนี้เนี่ยเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะช่วยให้ปริมาณขยะลดน้อยลงและใช้พลังงานและทรัพยากรให้น้อยลงด้วยในวันนี้นะครับทางรายการมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันครับ หลีกเลี่ยงการใช้จานกระดาษแก้วน้ำกระดาษเมื่อจัดงานสังสรรค์ต่างๆเพราะสิ้นเปลืองพลังงานในการผลิต แยกประเภทขยะเพื่อช่วยลดขั้นตอนและลดพลังงานในการทำลายขยะสำหรับบ้านหรือสำนักงานที่รับหนังสือพิมพ์มาประจำเมื่ออ่านเสร็จแล้วอย่าทิ้งให้เก็บไว้ขายหรือพับถุงหรือเก็บไว้ใช้ในประโยชน์อื่นๆได้ครับซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยลดการใช้พลังงานในการผลิตได้อีกหนทางหนึ่ง งดหรือหลีกเลี่ยงการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วทิ้งเลยเพราะเป็นของสิ้นเปลืองพลังงานในการผลิตใช้ทรัพยากรธรรมชาติสิ้นเปลืองทั้งยังเพิ่มปริมาณขยะสิ้นเปลืองพลังงานในการจำกัดขยะครับ รวมถึงการลดใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์ที่ยากต่อการทำลายเช่นโฟมหรือพลาสติก ควรเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้หรือนำไปผ่านกระบวนการผลิตใช้ใหม่ได้ดีกว่าครับ ยังมีวิธีดีๆนะครับที่ช่วยประหยัดพลังงานเพื่อโลกใบนี้อย่าลืมนะครับการประหยัดพลังงานเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของทุกคนบนโลกใบนี้ครับและพบกับ GoGreenUniversity และทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง 19 LC Cable TV ทางเลือกใหม่ของคนเชียงใหม่และทาง GoGreenUniversity cmru ทาง www.youtube.com สำหรับวันนี้สวัสดีครับ